เอาละค่ะ พรุ่งนี้แล้วนะคะ เป็นวันที่ทุกคนรอคอยค่ะ โดยเฉพาะนักเสี่ยงโชคนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ชาวเราค่ะ ถ้าใครยังไม่มีตัวเลขในดวงใจ ขยับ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 
ขยับขยับ
เข้ามาสิ
เข้ามาสิแน่นอนค่ะ
อา
บันเทิงไทยรัฐนะคะ ทีมงานของเรามีตัวเลขมงคลมาฝากแบบเพีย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 บ
เออเชื่อแล้วว่าเยอะ
เออเยอะจริง
คุณผู้ชมเริ่มกันที่คนแรกนะคะ ชอบคน
นี่ไว้
ไว้เข่าแพ้
เข่าแพ้ อา แมะ
แม่แม่แม่อยู่ที่คางแน่นอน
ที่คาง
ค่ะ
ค่ะ เราพูดถึงคุณอาถั่วแระเชิญยิ้ม
นี่
ล่าสุดคุณผู้ชมนำทีมเพื่อนพ้องพี่น้องศิลปินตลกค่ะ ไปทัวร์ทำบุญที่ภาคอีสานค่ะ ไปกันหลายที่เลยค่ะ ร่วมกันไปจัดคอนเสิร์ตมอบความสุขสนุกสนานให้กับผู้คนที่เดินทางมาร่วมทอดผ้าป่าค่ะ
ค่ะ
กับหลวงตาสินทรัพย์ที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์
อุ้ยแก รำมันกว่าใครเลย
นี่คุณผู้ชมเฮฮามากที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
เออ
และแน่นอนนะคะ เป็นศิลปินตลกที่ขึ้นชื่อเรื่องความเป๊ะปังกะละมังหม้อไห
ค่ะ
ตัวเลขก็ต้องมานะคะ เพราะว่าให้โชคแฟนคลับมาแล้วหลายครั้งค่ะ ไปทำบุญครั้งนี้นะคะ คุณอาถั่วแระของเราก็ไม่พลาดค่ะ
ค่ะ
จุดธูปตัวเลขค่ะ ขอโชคขอโชคจากองค์ท้าวเวสสุวรรณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดท่าสะแบงจังหวัดร้อยเอ็ด
อ่ะต้องมี ค่ะ
ที่นี่นะคะ คนอีสานเขาเสียงเล่าลือว่าที่นี่คือแบบว่าปังมาก
เออ
มาขอแล้วท่านให้นะคะ
ค่ะ
ดังนั้นค่ะเลยจุดธูปค่ะ ซึ่งเลขธูปที่องค์ท้าวเวสสุวรรณที่ให้กับอาถั่วแระนะคะ ก็คือคุณผู้ชมดูพร้อมกัน
ค่ะ
หกสี่สี่
นี่ อุ้ยเลขเบิ้ล
หกสี่สี่ด้านล่างวันนี้เหมือนจะหักหักนิดนึงอ่าคุณผู้ชมจากอาถั่วแระนะคะ
ค่ะ
เราไปต่อกันที่นักร้องลูกทุ่งสายมูเจ้าเก่าค่ะ เจ้าประจำของเรานั่นก็คือน้องเรไรไลฟ์สดค่ะ
ไลฟ์สด
ล่าสุดนะคะ เดินทางไปทำบุญที่ศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
โอ้
ซึ่งจะบอกว่าที่นี่เขาก็มีเรื่องเล่าเสียงลือเหมือนกันค่ะ
อืม
โอ้โฮ
ว่าแม่เนี่ยใจดีมาก
ค่ะ
ให้ตัวเลขคนมาขอพรเนี่ยเยอะแยะมากมายค่ะ แล้วคนที่ดูแลศาลเนี่ยบอกว่าอุ้ยอย่าบอกใครไป
อืม
อืม
งวดที่แล้วเนี่ยมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งกับรางวัลที่สอง
อุ๊ยบอกหน่อยเถอะถ้าอย่างนั้นน่ะ
เออ
เออ มาขอพรกับแม่ตะเคียนทองเนี่ยแหละค่ะโอ้
ค่ะ
ค่ะ
โหน้องเรไรได้ยินดังว่าทำบุญเสร็จปุ๊บปั๊บนะคะ ก็ไม่ทำให้ชาวเราผิดหวังค่ะทำการเสี่ยงโชคนิดหนึ่ง
ดี
ล้วงไหนำโชคค่ะ ฝากกับ เอฟ ซี บันเทิงไทยรัฐค่ะ ซึ่งเลขที่แม่ตะเคียนทองให้งวดนี้คุณผู้ชมดูพร้อมกันค่ะ มีสี่มาอีกแล้วค่ะ
อา
นี่สี่แล้วก็อีกตัวอีกตัวเลขหนึ่งก็หนึ่งเจ็ด
หนึ่ง หนึ่งเจ็ด เออ
สี่หนึ่งเจ็ดนะคะ จวดจวดเฮงเฮงปังปังค่ะ
อืม
อ่ะปิดท้ายคู่นี้นะคะ ต้องบอกว่าเฮงปังมากต้องตามติดเขาค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
งวดที่ผ่านมาเขาถูกคุณผู้ชมจำได้ไหมคะ
เออ
น้องไปป่ายโอริโอแล้วก็น้องนุกธน
อ๋อค่
ก็แม่นอยู
ดล
ะ
่
คือคุณนุกเนี่ยหมานมงมากนะคะ เพราะว่างวดที่แล้วเนี่ยเขาถูกลอตเตอรี่จากความฝัน
ค่ะ อืม
รับโชคไปตอนนั้นเรารายงานข่าวไปครึ่งแสน
ค่ะ
อืม
ล่าสุดน้องรถเบนซ์บึ้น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 
ค่ะ
ผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราไปเจอนะคะ ก็เลยจิ้มไมค์ถามนิดนึงละกัน
เออยังไง
อ่ะงวดนี้หนึ่งสิงหาคม มีเลขเด็ดมาฝาก เอฟ ซี ไหมคุณผู้ชมฟังแล้วพูดเลย
โอ้ อุ๊ย
มันเป็นเลขที่แบบมันคุ้นนะ
อุ๊ย ใจฟูแล้วอะ
เอ้ยเลขอะไรไปฟังหน่อยจ้า
สุดท้ายนี้หนึ่งสิงหาคมนี้ขอหนึ่งคนละหนึ่งตัวเลขที่ชอบ
เลขอะไรครับ
เอ่อเลขห้าครับ
เลขแปดครับ
อ่าห้าแปดค่ะคุณผู้ชมนะคะก็จดเอาไว้เป็นสถิติเพราะว่าพรุ่งนี้นะคะหนึ่งสิงหาคมสี่โมงเย็นเสร็จปุ๊บก็เฉิดฉาย
ค่ะ อืม ค่ะ
ลุกทำไมอีกอ่ะ
ขึ้นมาเลย
ทำไมอ่ะ
เออ
เพราะว่าฉันก็คือ
เศรษฐี
millionaire คือภาษาอังกฤษ
เออ
ภาษาอีสานบอกเศรษฐี
เออ
ภาษาไทยเศรษฐี
เออ
อ๋อคิดไว้ก่อนมโนไว้ก่อน
ให้สัญญาณบ้างตะกล้องกระซิบมาถ่ายแล้วไม่ทัน
แต่เราพยายามมูฟช้าๆเพราะเราคือเศรษฐี
อ่า
นี่แหละหน้าจอนะคะตามดวงใครดวงมันนะพรุ่งนี้มารอลุ้นกันดีกว่า
อ๋อ หมานมง